เห็นน้องแมว happy เล่นซนสุขภาพดี แม่แมวอย่างเราก็มีความสุขค่ะหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้น้องสุขภาพดีคืออาหารหลัก
หนึ่ง
นั่นก็คืออาหารเม็ดนั่นเอง ปัจจัยแรกเลยที่เราจะพิจารณาคือต้องเป็นอาหาร grain free ช่วยลดความเสี่ยงในการแพ้ขนร่วงหรือคัน เนื่องจากไม่มีธัญพืชและกลูเตนค่ะ เด็กๆที่บ้านทานเป็นตัวนี้เลย Kelly & Co สูตร Essential ค่ะ เป็นสูตรพรีเมียม Holistic Grain Free เลยนะ หลังจากน้องทานต่อเนื่อง 3 สัปดาห์ เห็นถึง 6 สัญญาณสุขภาพดีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแน่น ขนหนานุ่ม น้องทานอร่อยทุกมื้อเลย แถมยังมีใยอาหารที่ช่วยในการย่อยและลดก้อนขนด้วยนะ เขามีทั้งพรีและโปรไบโอติก 3 ล้านตัว ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ส่วนแคลเซียมและฟอสฟอรัส ก็จะช่วยให้น้องมีกระดูกและฟันที่แข็งแรงค่ะ เด็กๆหุ่น firm กล้ามเนื้อแข็งแรง เพราะได้รับกรดอะมิโนที่สมดุลจากเนื้อสัตว์ธรรมชาติ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคุณประโยชน์ที่เด็กๆ จะได้รับจากอาหารพรีเมียม holistic grain free สูตร Essential แบรนด์ Kelly & Co ค่ะ คือเขาทำมาดีมากๆ เหมาะกับน้องแมวทุกช่วงวัยทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่เพจช็อปชั้นนำเลยนะ